cho tất cả các bạn ạ hôm nay mình thấy con đắc vật ông bà bé đấy, đấy. Loại này loại to nhá đúng cơ lắm đi làm mầm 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 ra đây tờ này đã khoảng mười ba cân bốn cân đây. từ hồi đó đây. bây giờ bây vào rất là to ลอยไหนหลอยโตนะเขาไม่อลอยเบี้ยนะเอามาเป็นต้นลอยโตไหมวันนี้ผนมาตีลำเพิ่นนะเจ็บตโตจะได้ครับรุ้นี้เป็นที่ว่าตองหวานเสือครับตองหวานเสือดีครับโตโตดีหวานเสือครับประมาณนี้ครับโตเยอะมากครับ